ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาทำความสะอาดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพไส้กรองนะครับ หรือหลายๆท่านอาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าก่อนที่จะทำความสะอาดนะครับ ให้ปรับน้ำมาไหลตรงนี้ก่อน เพราะว่าบางทีถ้าน้ำไหลตรงเนี้ยมันจะพุ่งนะครับ ถ้าน้ำปรับมาเป็นตรงเนี้ยเรียบร้อยนะครับ ปรับมาเป็นตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ปิดน้ำก่อนครับ หลังจากนั้นก็ให้ถอดบริเวณนี้ แค่นั้นน้ำก็ยังจะไหลลงด้านล่างอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้น้ำไหลเข้าตัวกรองเนี่ยน้ำจะพุ่งไปทางนี้มันจะเลอะนะครับ แค่นี้ก็ปิดแล้วนะครับ หรือหลายๆท่านจะถอดทั้งหัวตรงนี้ก็ได้ เพื่อเอามาล้างข้างใน แต่จริงๆอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ คราวนี้มาดูที่ตรงนี้นะครับ มันจะเลอะแบบนี้ สังเกตดูนะครับ ผมจะให้น้ำเต็มนะ น้ำจะไม่อยู่แค่ครึ่งนะครับ หลายๆท่านทำแค่ครึ่งเนี่ย มันจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แนะนำว่าให้กรอกน้ำให้เต็ม ถัดไปเราก็มาดูด้านในครับ บริเวณนี้ซึ่งเป็นไส้กรองนะครับ ตัวนี้เป็นไส้กรองเข้าใจว่าเป็น CERAMIC นะครับ ตัวนี้มันล้างไม่ได้นะ ขัดได้นิดหน่อย คุณสามารถถอดมาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้พวกวัสดุที่ขัดนี่แหละครับ ลองขัดดูนะ ขัดดูเอง ผมขัดให้ดูเนี่ยมันไม่ออก มันเป็นฝุ่นขนาดเล็กที่มันอยู่ตรงนี้เรียบร้อยจับไปแล้ว รอให้เต็มอย่างเดียวนะครับ ก็ซื้อตัวนี้ในร้านที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ลองล้างดูนะครับพอเต็มแล้วมันเต็มเลยก็เหมือนไส้กรองน้ำทั่วไปนั่นแหละครับ ขูดก็น่าจะออกระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันทำให้พวกไส้กรองเสียหายนะครับ คุณสามารถขูดแบบนี้ได้ ขูดแบบนี้ออกนะครับ ฝุ่นตรงนี้ฝุ่นที่ติดอยู่ด้านนอกก็จะหายไปด้วย ขูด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 ออกก็ได้ สามารถใช้ต่อได้ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่สามารถซื้อใหม่ได้ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ ก็ในแนวนี้ประมาณนี้นะครับ ล้าง ถ้าคุณซื้อตัวใหม่มาคุณก็ใส่เลย แต่ว่าผมทำความสะอาดนะครับ อาจจะขูดแบบผมนี่แหละ ขูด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 แบบเนี้ยให้รอบด้านนะครับมันก็จะช่วยยืดอายุให้ใช้งานต่อไปได้อีกนิดหน่อยนะครับ เนี่ยสังเกตดูฝุ่นมันจะออก ผมสาธิตผมก็ไม่ได้ขูดทั้งหมดนะ ขูดให้เห็นภาพแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นคุณก็สวมกลับเข้าไป ตรงนี้จะใช้พวกน้ำยาล้างจานถูล้างอย่างดีเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นทางน้ำออกเท่านั้นเองนะครับ ก็สวมเข้าไปแน่นๆ กดให้แน่นๆเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เรียบร้อย หลังจากนี้ตรงนี้ก็ล้างด้วยครับ ของผมก็ล้างไปแล้วนะโอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นวิธีใส่ที่ถูกต้องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ให้คุณกรอกน้ำตรงนี้ให้เต็มเต็มเต็มเลยนะครับ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันจะผ่านไส้กรองอีกครั้งอยู่แล้ว ให้คุณจุ่มลงแบบนี้ จุ่มลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็หมุน สังเกตดูน้ำจะเต็มด้านล่างนะ เต็มด้านล่างนะครับ หลังจากที่คุณพยายามหมุนนะครับ มันจะมีฟองอากาศอยู่เล็กน้อย วิธีแก้ให้คุณเปิดน้ำแบบนี้ แล้วก็เอามือดันให้น้ำเข้าไปตรงนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็พยายามเอียงให้หมด เพื่อให้ฟองอากาศลดลงนะครับ สังเกตดูฟองอากาศเหลือแค่นี้หายไปหมดแล้วครับ น้ำจะเต็มไส้กรองพอดีนะครับ หมายความว่า ฝุ่นที่มากับน้ำเข้ามาด้านนี้เขาจะพยายามขึ้นไปด้านบนแล้วพยายามซึมเข้าไส้กรอง ทุกด้านด้านบนด้วยด้านข้างด้วย ก็จะทำให้น้ำไหลเร็วขึ้น แล้วก็ใช้ไส้กรองได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ วิธีผมคือเติมน้ำเต็มๆเนี่ยนะครับ หาวิธีเติมเต็มๆแล้วค่อยเอาไปใส่กลับนะครับ ถ้าเกิดยังไม่เต็มทำแบบนี้ พยายามกรอกเอียงให้เต็มนะครับ เต็มสุดๆเลยฟองอากาศหาย แล้วค่อยเอากลับไปสวม เข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ สังเกตดู น้ำจะไม่ใช่อยู่แค่ระดับนี้ น้ำจะเต็มไส้กรองทำให้เวลาเราเปิดน้ำใช้งานเนี่ย น้ำมันออกได้เร็วขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ฝุ่นที่มากับน้ำเนี่ยสามารถหมุนวนไปเรื่อยๆ ซึมเข้าด้านบนก็ได้ น้ำซึมเข้าด้านข้างก็ได้ ฝุ่นก็เกาะทุกด้านครับ มันจะเป็นการใช้งานได้ ครบเต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่คือไอเดียผมนะในการใช้งานไส้กรองหัวก๊อกน้ำ Simplus นะครับ คลิปนี้ก็เอาวิธีการทำความสะอาด แล้วก็การยืดอายุอย่างง่ายคือขูดออก แล้วก็การใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ คือเติมน้ำให้เต็มแบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่น้ำลดลงมาก็เติมให้เต็มนะครับ ปกติน้ำมันจะไม่ลดอยู่แล้วน้ำมันก็จะเข้ามาทางก๊อกเนี่ยแล้วมันก็ซึมวนไปรอบไส้กรองเข้าทุกด้านไหลแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำของคุณว่าสกปรกมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดสกปรกมากเป็นน้ำคอนโดหรือน้ำท่อเก่าเนี่ยแป๊บเดียวไส้กรองก็เหลืองแล้วครับ ก็ชัดเจนประมาณนี้แหละครับ เอามาฝากสั้นๆ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย หรือมีข้อเสนอแนะก็พิมพ์เอาไว้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ